เก่ง
อืม
เราน้อยที่ว่าน้อยครั้งที่ว่าเราจะไปซื้อหลุดซื้อสามร้อยขายสามแสนเงี้ย เดี๋ยวนี้มัน ผมว่ามันไม่มีแล้ว
เออ เคยมีไหม
ไม่เคยมีหรอกซื้อหลักร้อย ขายสามแสน
เคยเคย ถ้าองค์ที่แบบซื้อถูกแล้วขายแพงที่สุดเนี่ยคือคือองค์ไหนมีไหม
ซื้อคำว่าซื้อถูกต้องเท่าไหร่
คือคือหมายความว่าอ่ะเอากำไรแบบทุ่มๆที่สุดอ่ะเออเอออย่างนี้ดีกว่า
กำไรท่วมสุดก็
ครับ
สามล้านเก้า
อ่า
แต่ก็ไม่ได้ซื้อถูก
ครับ เออเออ
เออ
เออ
ไม่ได้ซื้อถูกครับ
ครับครับครับคือก็ซื้อหลัก
หลักล้าน
หลักล้านหลักล้านแต่ว่า
ใช่ไม่มีผม ไม่ได้เจอแบบว่าซื้อหลักร้อยขายหลักล้านไม่มี
อืม
เพราะว่าสายพ่อลุงเนี่ยเช็คอินเทอร์เน็ตได้เดี๋ยวนี้
อืมอืม
เช็คได้หมด
ครับครับ
แล้ว เช็คเสร็จเขาทิมสายตรงหมด
อืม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 
เดินในสนามนะคุณตั้มจะไม่ค่อยได้เจอสายนี้
อืม
เขาจะเก็บตามตู้เก็บไว้ในตู้
ครับอืม
ไม่ให้เห็นด้วยแล้วเจอเซียนอย่างเจอผมเนี่ยเขา
ครับ
แทงเลย
อ่า